สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับบอยชาโคที่สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้บอยชาโคจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูกับเจ้าตัวกระบะ4ประตูที่ขายดีของจากทางฟอร์ดนะครับ ด้านนี้ด้านหลังของบอยเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นDBL XLT นะครับ รุ่นนี้มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะ ราคาขายอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ รุ่นนี้มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะ จับคู่กับเกียร์ 6 สปีดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เป็นตัว 2.0 นะครับผม มาดูกันนะครับว่าตัวนี้ได้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็คือตัวนี้จะคุมโทนด้านหน้าก็จะเป็นแบบเน้นเดิมๆนะครับ แต่จะเปลี่ยนในเรื่องของลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ ก็ไล่จากเจ้าตัวกระจังหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้า FORD ฟอนต์ตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกสีได้ ตัวนี้จะเป็นสีดำตัดขอบแดงแบบนี้นะครับ พร้อมกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะปี 2022 นะครับ กระจังรังผึ้งก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีในเรื่องของครอบไฟหน้าให้นะครับ พร้อมกับไฟ LED นะครับ reflector ให้ ตัวนี้ก็จะให้ความส่องสว่างกว่าไฟ LED ปกติทั่วไปนะครับ รุ่น XLT เราจะมีไฟตัดหมอกมาให้ กับตัวรถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาดูอุปกรณ์มาตรฐานอีกอย่างหนึ่งด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตะขอลากจูงด้านหน้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเจ้ารุ่น XLT นะครับก็จะมีอยู่ฝั่งซ้ายนะครับที่ลูกค้าเห็นเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มีให้ทุกรุ่นกับเจ้าตัว Next Gen ปี 2022 นี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับสีแดงนะครับให้มันรับกับตัวกระจังหน้านะ พร้อมกับสกู๊ปแรกที่ เป็นทรงฟรีดแบบนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอยู่แล้ว สัตว์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ จะมีแรดแบบนี้นะครับ กระทิงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ตัวม้าโอเคจำไม่ค่อยได้นะ <laughs> จะมีแรดกระทิงม้าแบบนี้แล้วก็สามารถเลือกสีได้นะครับ ตัวนี้ตัดเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยนะจะให้เป็นคุมโทนแบบไหนก็ลองแจ้งบอยมานะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเจ้าตัวคิ้วล้อนะครับ เป็นคิ้วล้อแบบเรียบที่ไม่มีหมุดนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกคิ้วล้อได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเลือกเป็น6 นิ้ว 9 นิ้ว หรือว่าจะเลือกเป็นแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ ด้านบนเราจะเก็บงานด้วยซิลิโคนแล้วก็กาว 3M นะครับ การยึดติดของเจ้าตัวคิ้วล้อนะครับ เราจะวิ่งหมุดด้านล่างตัวนี้นะครับ เป็นวิ่งหมุดตัวเดิมนะทำให้วิ่งยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ส่วนสเปคช่วงล่างด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นปีกนกอิสระ 2 ชั้น พร้อมกับคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงนะครับ ช่วงล่างของ Ford ก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับผมอ่ะมาต่อกันที่แม็กยางกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม็ก เขาเรียกหยดน้ำนะ เป็นแม็กยอดฮิตของตัวออฟโรดนะครับรัดกับยาง Lenso Tire แบบนี้นะครับ Lenso Tire แบบนี้ ขนาดยางก็จะเป็น R16 นะรัด จะเป็น 265 775 R16 นะครับ เป็นยาง AT on Terrain นี่แหละนะครับ เป็นยาง RT นะก็จะไม่เหมือน AT คือแต่จะไม่ถึงตัว MT นะ ก็ตัวนี้จะวิ่งได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังนี่ก็จะวิ่งได้เยอะกว่าตัวยาง AT นะครับ ถ้าลูกค้าชอบสไตล์นี้ก็แจ้งได้นะครับ ด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ในตัวเจ้าเทอร์โบตัวนี้ให้นะครับก็เป็นเทอร์โบแบบ VG แปรผันนะครับก็จะมีรอบที่มาไวขึ้นเวลาลูกค้าเหยียบเร่งแซงอะไรพวกนี้รอบก็จะติดเท้าได้ดีมากขึ้นนะครับด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวที่ติดมากับกระจกมองข้างแบบนี้นะครับเป็นแบบ LED แบบนี้นะครับปี 2022 กระจกมองข้างของเจ้าตัว Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับตัวบานมันก็จะใหญ่ขึ้นเวลาเรามองปุ๊บเนี่ยมันก็จะเต็มตามากขึ้นนะครับ ด้านบนก็จะเป็นในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์ที่เรามีให้ทั้งหมด 4 ชิ้นเลยนะครับแล้วก็ตัวราวหลังคาตัวนี้นะครับเราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะเราแปะด้วยกาว 3M แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนอันนี้ก็จะติดเพื่อความสปอร์ตและก็สวยงามเท่านั้นนะครับฟิล์มตัวนี้บอยให้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับเป็น 60 รอบคันนะอันนี้ลูกค้าเลือกขนาดฟิล์มได้จะเป็น 40 60 หรือ 80 รอบคันก็แจ้งบอยมานะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะเจ้าตัว XLT นะครับปี 2022 นี้เวลากุญแจอยู่ที่ตัวนะครับเวลาเราล็อกก็แค่สัมผัสเวลาล้วงเราก็เปิดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีเบ้ากันรอยให้ด้วยนะครับ มาต่อที่ด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของ roll bar เหล็กแบบแขนยาวแบรนด์ Outlander แบบนี้นะครับถ้าลูกค้าไม่ติดเจ้าตัว roll bar นะครับลูกค้าจะเห็นเป็นช่องนะครับที่ติดมาจากกับขอบกระบะของปี 2022 นะจะเป็นช่องสำหรับยึดจับตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับตัวนี้เราจะเจาะให้จากทางโรงงานและเราลูกค้าไม่ต้องไปเจาะกับตัวรถเองนะครับส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะเป็นในเรื่องของโช้คไขว้อยู่แต่ว่าเราย้ายโช้คออกมาจากนอกแคสซีแล้วทำให้ในเรื่องของการทรงตัวนะครับก็จะได้ดีมากขึ้นแล้วก็การกระจายน้ำหนักก็จะได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับช่วงล่างก็หนึบกว่าเดิมด้วยนะครับน้ำมันก็เติมเป็นดีเซลนะตัวนี้ถ้าเป็นตัว Ranger XLT ที่ไม่ใช่ตัวกระบะพรีเมียมของเราจะเติมเป็น ดีเซลนะแล้วก็บรรจุได้อยู่ประมาณ80 ลิตร นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีในเรื่องของ กระบะเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะเขาเรียกอย่างนี้เนาะที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับเวลาเราหยิบของสัมภาระด้านข้างเราก็เหยียบขึ้นทางนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาก็เป็นในเรื่องของครอบไฟท้ายให้แบบนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็เจ้าตัว XLT เราจะมีกล้องมองหลังให้แบบนี้แล้วด้วยนะครับก็เวลาถอยเราก็จะมีกล้องกะระยะให้แบบนี้ สัญลักษณ์คำว่า Ranger ที่ลูกค้าเห็นโดดเด่นแบบนี้นะครับคือเราแปะสติกเกอร์ไปนะจริงๆแล้วมันจะไม่มีสีแบบนี้นะลูกค้าสั่งมาก็เลยติดให้กับลูกค้าแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูกระบะด้านในนิดนึง นะครับดูฝาก่อนฝาตัวนี้เราก็จะมีช่องจับตัว C-clamp ประกันชิ้นงานแบบนี้2ฝั่งแบบนี้นะครับพร้อมกับสเกล แบบนี้ให้กับลูกค้านะครับสายช่างก็น่าจะชอบแหละเวลาไปทำงานนอกสถานที่ก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เจ้าตัวกระบะด้านในนะครับ มันก็จะใหญ่โตมโหฬารแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าซุ้มล้อเราไม่ได้ใหญ่ทำให้เราบรรทุกของได้มากขึ้นด้วย โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปการแต่งรอบรถประมาณนี้ เพราะว่าคลิปในรถบอยทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วลูกค้าก็ไปหาไล่ดูเอานะครับ ว่าเจ้าตัวภายในของ XLT เป็นยังไงนะครับ วันนี้บอยพามาดูเนี่ยกับในเรื่องของการแต่งนะครับ สบายๆเขาเรียกว่าแต่งแบบแต่งรักษาคงของเดิมไว้นะครับ แต่ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ยังดูหล่อแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาหาบอยได้ เดี๋ยวบอยจะแปะ ID Line ไว้ให้ หรือจะโทรมาหาบอยที่ 064 064 593 0055 นะครับ บอยชาโคนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสด้วยนะครับ วันนี้บอยชาโคต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าอยากมา test ได้ก็มาหาบอยที่ฟอร์ดพระแดงได้นะ บอยอยู่ทุกวันนะครับ วันที่ลูกค้าโทรมานะ เดี๋ยวบอยจะเข้ามาให้ วันนี้ไปแล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ